ว้าว กลับสวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็พบกับช่อง Racer อาร์ หก นะครับผม วันนี้ผมก็จะพาท่านผู้ชมนะไปรีวิวยางนะครับของเรานั่นเองก็คือยาง Dunlop Alpha สิบสี่ นะครับ ที่ตอนนี้ผมใช้มาประมาณเอ่อ กี่กิโลวะเนี่ย น่าจะ ห้าร้อยกว่าโลได้นะครับผม ตอนนี้เราก็กำลังเดินทางไป แบบไร้จุดหมายเลยนะ วันนี้ไม่รู้จะไปไหนดี นะฮะ ไม่รู้จะไปไหนดีก็ไปแบบไร้จุดหมายเลย เออวันนี้ เดี๋ยวเราจะไปเติมน้ำมันก่อนนะฮะทุกคน ก็ผมอาจจะไม่ได้พูดอะไรเยอะนะ ผมเป็นร้อนในนะ ขออภัยด้วยนะครับผม อย่าลืมเป็นร้อนในกันนะครับผม <sighs> ติดมาจากพี่เอก พูดถึงร้อนในเนี่ยคือ วันนั้นผมแบบกินข้าวอยู่แล้วไปกัดปากตัวเอง แล้วก็นอนดึกแผลมันเลยไม่หายสักที ทรมานมากเลย ร้อนในเนี่ย ช่วงนี้ผมเอ่อ ไม่เรียกว่าปิดเทอมแล้วกัน เรียกว่าเรียนจบปวสแล้วนะฮะ ก็ตอนนี้ก็ มีงานทำอยู่คร่าวๆอยู่สอง สองอย่างคือรับติดสติกเกอร์นะครับผม รับติดสติกเกอร์ bigbike แล้วก็ เลยไม่ค่อยได้มีเวลามาทำคลิปเท่าไหร่ หาตังมาทำคลิปนี่แหละ ออกทริปซื้ออะไรแต่งไง <laughs> หยอกหยอกหยอก ช่วงนี้ก็ไม่ได้ซื้ออะไรแต่งอะไรครับ มีแผนอย่างเดียวในหัวตอนนี้เลยคือกระจกอ่ะ กูจะซื้อกระจกเนี่ยตอนเนี้ย ก็ยาง Dunlop Alpha สิบสี่นะฮะ ก็ใช้มา ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะห้าร้อยโลได้แล้วแหละ ผมให้นิยามมันว่าเป็นยางยางเอ่อสปอร์ตแล้วกัน ยางสปอร์ตที่ใช้งานได้ทั้งในสนามแล้วก็บนถนน เอ่อในสนามนี่หมายถึงว่า เราเอ่อเขาเรียกว่าอะไรดีอะ เราไปลง track day เฉยๆอะที่ ไม่ใช่การแข่งขันน่ะ เออ ยางตัวเนี้ยมันตอบโจทย์เลยนะ เพราะว่ายางมันค่อนข้างจะ grip ดีแล้วก็หนึบด้วย แต่ถ้าเกิดจะเน้นเอาขับไปทำเวลาอะไรเงี้ย ขี่ในสนามทำเวลาอย่างนี้ผมว่าไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่ นะครับ ตัวยาง ผมว่ายังไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่ ตัวนี้มีเติม อี วี ด้วยว่ะโคตรเจ๋ง มาผม ปิด traction วิ่งแล้วกัน วันนี้ test ยาง ให้มันรู้ไปเลย traction ยางมัน grip ไม่ grip เพราะว่าตอนนี้ขี่มาก็ไม่ได้ไกลมากสักเท่าไหร่ มันก็พอ warm มาอยู่ยาง อันนี้คือออกมาแบบไม่ได้ warm ยางไม่ได้อะไรเลยนะ เราก็จะมา test กัน โอ้ยเหี้ยน่ากลัว ผมขี่เป็น standard นะทุกคน ไม่ขี่ A นะ แดกน้ำมันที่หายหมด A เนี่ย เพราะว่ามันจะเร่งรอบไวนะ ผมเลยขี่ปิด traction กับ standard เนี่ย work สุดละ โอเคสุดละ บทจะออกก็ออกเลย ไอ้ตายสิ ผมจะออกทางนี้แทนเนี่ย เสาไฟล้มด้วย ทำไมเป็นท่อมันยิงดีจังวะ โอ้ยท่อยิงว่ะ เอาเรื่อง เดี๋ยวรถค่อนข้างเยอะนะฮะ ไอ้ดิ้นเว้ยดิ้นเว้ย เอาอยู่เอาอยู่ มันบอกให้รู้เลยว่าถนนตรงนี้ลื่นชิบหาย ผมค่อนข้างขี่แบบปิด traction บ่อยนะ ไม่ได้หมายถึงว่ายกล้อนะมันดิบดีมัน มันแบบมันปื๊ดป๊าดให้ได้แบบได้อารมณ์อ่ะ เพราะว่าผมเคยท้ายดิ้นอยู่รอบหนึ่ง โอ้ได้ยินเสียง ทุกคนได้ยินเสียง เอ บี เอส มันตัดคันเร่งปะเมื่อกี้ นี่ขนาดปิด traction ไปแล้วนะ มันแบบเออเออเออ ไอ้เหี้ยเสียงโคตรดิบอ่ะ รถโคตรดิบเลยพอปิด traction แล้ว โอ้ย แล้วก็ผมปรับตัวยางไว้เอ่อสามสิบสี่กับสามสิบหกนะครับ มันก็จะอยู่ในระดับ medium medium นะกลางๆ ในเรื่องของลมยางแล้วแต่คนนะ สำหรับผมผมว่าสามสี่สามหกสำหรับตัวผมนะ มัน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 เลี้ยวง่ายนะครับ แล้วมันก็ work สุดละที่เคยปรับลมยางมาแข็งมากมันก็ มันดีอยู่นะ แข็งมาก มันพลิกรถไวก็จริง แต่เวลาบางทีมันมันไวจนมันเบลออะ นี่ฟังฟังเสียง เอ บี เอส ตัด เอ้ยโคตรดีไอ้เหี้ย โอ้ไม่ได้ขี่นานเมื่อยหลังเว้ย ขี่ร้อยสี่สิบก็มันเหมือนกันนะเนี่ย เราเชี่ยไฟเขียว ไฟเขียวไม่ถึงสามวิ สนุก สนุกเป็นบ้าเลย น้ำมันสองร้อยกูเติมมาไม่ถึงวันหรอกจริงๆนะ <laughs> แมลงเต็มกล้องแล้วเนี่ย มองไม่เห็นเลย สี่สิบไหมเนี่ย โอ้โห พอมันปิด traction แล้ว รถมันตัดคนละแบบกับไอ้นี่เลยเว้ยเฮ้ย โห ไม่ได้มานานมาก พูดตรงว่าไม่ได้มานานมากเลย ชอบอะไม่มี ไม่มีไอ้นี่แล้วมันตัดไวดี ไม่มี traction แล้วมันตัดไวดี แต่มีก็ปลอดภัยไง โอเค นะ มือติด โอเค สำหรับ อ่า วันนี้เราออกมา test ยางนะครับ เป็นยาง Dunlop Alpha สิบสี่ เนาะ อืม ก็ตัวยางนะครับ จะเป็นยาง เอ่อ ยางสปอร์ต นะครับ นี่ยางสปอร์ต เห็นมันจะมีคุยๆด้วย โอ้ย เหี้ยร้อน ยางร้อนไวมากเลยนะทุกคน เนี่ย ตรงนี้ก็จะมีลายยางนะฮะ ลายยางสำหรับรีดน้ำ เป็นยางสปอร์ตที่ผมว่าค่อนข้าง ดีเลยนะ ดีเลย แล้วก็ลายมันค่อนข้างที่จะสวยนะ สำหรับ เอ่อ Dunlop Alpha สิบสี่ เนาะ มาดูยางหลังกันบ้าง ยางหลังนี่จะมีผลเลยแหละ เพราะว่าส่วนใหญ่เราเปิดคันเร่งเนี่ย ยางหลังจะ ค่อนข้างที่จะสปรินท์นะครับ ออก มากกว่าล้อหน้านะฮะ โอ้ ฝุ่นเกาะ โอ้โห จอดนานเกิน มันก็ค่อนข้างที่จะสปรินท์ดีนะฮะ ในช่วงของเปิดคันเร่ง ถามว่าที่เขามาเนี่ย ยางยังไม่ร้อนอ่ะ ยังไงมันก็ มีฟรีอยู่แล้วนะสำหรับตัวยางไม่ว่าจะยางแบรนด์ไหนก็ตาม มันจะมีฟรีอยู่แล้วในช่วงของยางที่มันยังเย็นอยู่ ก็ถ้าเปิดคันเร่งก็ระมัดระวังนะครับอาจจะ high side ได้ นะฮะแนะนำให้วอร์มยางขี่ให้มันร้อนๆก่อนค่อย ค่อยอ่า เปิดคันเร่งนะครับ โอเคสำหรับตัวยาง ก็ในขอบๆนะครับผมก็ไม่ได้ไปแบนอะไรเยอะมากมายนะฮะในสนงสนามนะครับก็ขี่แค่เอาที่ตัวเองไหวเพราะว่าผมไม่มีชุดเนาะ ไม่มีอุปกรณ์ safety ร้อยเปอร์เซ็นต์ผมก็ไปแบนโค้งแบบสุดขอบมันก็ไม่ได้หรอกนะฮะแต่ถามว่า feel ยางตอนแบนไปมันก็ มันก็ดีนะครับยางมันก็ดี ก็อาจจะมี เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ อาจจะมีแบบ แป๊ดๆแบบลื่นๆบ้างเพราะว่ายางมันยางมันยังใหม่มากนะฮะในตอนนั้นมันก็ ไม่ได้ grip ร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนยางที่ run-in มาห้าร้อยหกร้อยโลพันโลไปแล้ว เนาะก็ อันนั้นก็เป็นเขาเรียกว่าการ เอ่อ first track ลงสนามครั้งแรกของยางอ่า สำหรับ Alpha สิบสี่ นะ อันนี้จะเป็นไซส์เอ่อ ร้อยแปดสิบทับห้าห้า อ่า แซด อาร์ สิบเจ็ด นะครับ ถามว่าที่ขี่มาเมื่อกี้นี้มีฟรีไหมมันก็มีฟรีค่อนข้างเยอะนะ เป็นเรื่องปกติของยาง ว่ายางมันไม่ได้ร้อน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขนาดนั้น ยางมันไม่ได้จับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันก็จะมีอาการลื่น เป็นเรื่องปกตินะฮะ ส่วนตัวนี้ตัวยางนะครับ ก็ลดราคาอยู่ อยู่ประมาณ เจ็ดถึงแปดพัน กว่าบาทนะครับ เดี๋ยวผมขึ้นราคาให้ดูดีกว่า เพื่อความมั่นใจ เพราะว่าวันนั้นมันช่วงโปรอะไรสักอย่าง ก็เลย อ่า ราคามันลดมากนะครับ ถามว่ายางมัน อ่า ในเรทราคาหมื่นกว่าบาทเนี่ย ผมว่ามันก็คุ้มนะ ถ้าจะเปลี่ยนครั้งหนึ่งอ่ะ เพราะว่ามันเป็นยางสปอร์ตที่ อ่า ลงสนามได้นะครับ ลง track day ได้ แล้วก็ ขี่บนถนนได้นะครับ คือ ใช้งานได้หมดอะนะฮะ อืม จริงๆอ่ะ จะบอกว่ายางตัวเนี้ย ตัว Alpha สิบสี่อ่ะ มันจะมียางที่ เอ่อ ให้เทียบสเปคนะ เทียบสเปคกับยางของค่ายอื่นอ่ะ มันจะเป็น ตัว คิว ห้า คิว ห้า มันจะเป็นยางที่มีลายตรงนี้ นะครับ เหมือนกัน แต่ไม่มียาย ไม่ ไม่มียาย ไม่มีลายตรงขอบตรงนี้นะฮะ ไม่มีตรงขอบ แบบนี้ นะครับ จะเป็นตัว คิว ห้า คิว ห้า เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดู ตัว คิว ห้า เนี่ยจะเป็นตัวสนามเลยที่เขาใช้แข่งขันในรายการต่างๆนะครับ ใน ที่ดันออฟสนับสนุนนะ อืม ก็จะใช้ยางตัว คิว ห้า นะครับ ในการ เอ่อแข่งขันนะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นยางสปอร์ตที่เอามาถอดแบบมาจาก คิว ห้า เพื่อเอามาสู่ พื้นถนนนะครับ ใช้ได้บนพื้นถนนแล้วก็ใน track นะครับ แต่อย่างที่บอกถ้าอยากได้ยางที่ทำเวลาดีนะครับ ก็ต้องใส่เป็น slick ของ Dunlop ไปเลย นะครับ Dunlop เขามี slick ด้วยนะ แล้วก็อยากได้ตัวที่มันทำเวลาได้ดี ตอนนี้ คิว ห้า ยังไม่ไม่ได้เอามาวางขายในประเทศไทยเนาะ ตัว คิว ห้า จะเป็นสเปคที่ในรายการแข่งเท่านั้น นะครับ อันนี้ก็ อยู่ที่ท่านผู้ชมจะเลือกนะ สำหรับยางนะครับ แต่ถามว่ามันหนึบไหมมันหนึบอยู่แล้วนะครับยาง อันนี้คือจากการใช้งานจริงเลยนะครับ ไม่มีอวย เพราะว่าอันนี้ผ่านการใช้งานมาค่อนข้างเยอะแล้วนะครับ ไปทริปไกลๆ อ่า เอ่อ ไปโอ้ร้อยกว่าโลแปดสิบกว่าโล เยอะแยะที่ผมไปด้วยยางตัวนี้นะครับ ผมก็สามารถบอกท่านผู้ชมได้นะครับ ถ้าเกิดใครที่สงสัยในเรื่องของตัวยางเนาะ ผมก็สามารถให้คำตอบได้นะครับสำหรับใครที่ อยากได้ยางตัวนี้อยู่นะครับ ก็จากหลายๆเสียงหลายๆคำพูดใน อ่า TikTok นะครับ ก็มีอยู่นะครับ พี่คนหนึ่งเขาขี่อาผมเหมือนกันนะผมเนี่ยเขาใส่ยางตัวนี้เหมือนกัน พี่เขาก็บอกเหน็บ นะครับ อย่างที่บอกนะครับ ถ้ายางไม่ run-in มันก็ลื่นนะครับ ถ้ายางไม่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 ผ่านการ warm หรือ ผ่านการนวดยางเนี่ย มันก็จะลื่นเหมือนเดิมนะครับ อย่าไปโทษยางนะครับ ถ้าเราไม่เข้าใจยาง เราก็ไม่ควรไปโทษยางนะว่ายางมันอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้น เราต้องทำความเข้าใจกับยางก่อน เพราะว่ายางยางทุกตัวมันมี limit นะครับ แล้วมันก็มีศักยภาพของมันที่ไม่เหมือนกันนะครับ ก็ ลองไปเลือกตัดสินใจดูนะ อืม อย่างที่บอก Dunlop ก็มีศักยภาพของ Dunlop ค่ายอื่นก็มีศักยภาพของค่ายอื่น มันเอาไปเทียบกันไม่ได้อยู่แล้วนะครับ ผมก็ฝากตัวยางนะครับ อ่า Dunlop Alpha สิบสี่ ไว้ด้วยนะครับ สำหรับการขี่ อ่า ขี่ test ขี่รถเล่นของผมวันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ คอนเทนต์ อ่า การ test ยางนะครับ ผมไม่ได้ขี่บ้าพลังขนาดนั้นนะครับ save ตัวเองอยู่นะครับ save ชีวิตด้วย เออ มีอะไรให้อยากทำอีกเยอะนะ อืม ไปละทุกคนสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ
Break it down, bring it back, make it clap. I got three old thoughts, new guap, where that thing? Bitches on my line, and you know they got a strap. Hold up, what it not, forty-five, scope attached, like whoa.